เวหนีไปก็ตายเปล่าครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับของเรา character หน่อย
ครับ อ่าเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากๆเลยครับเพราะน็อตไม่เคยเล่นหนังแนวนี้ด้วยที่เป็นแบบว่าแนวสยองขวัญเป็นครั้งแรกเลยแล้วรู้สึกว่าวันก่อนเพิ่งได้ดู
ครับ อืม อืม
pilot ไปแล้วแบบเฮ้ย
มันเป็นอย่างนั้น
น่ากลัว
เออ
น่าจะต้องลองดูครับ
เออมันจะมีความอะไรที่เราบอกมากกว่านี้ไหมใน pilot ที่เราเห็น
เออนอกจากความน่ากลัว
เออนอกจากความน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ของผีจอมข้าม
ใช้คำว่าภาพรู้สึกว่าภาพสวยมากแล้วก็
อืม
detail ต่างๆในเรื่องเนี่ยน่าสนใจ มีแบบอะไรเล็กๆไม่รู้ทุกคนเห็นกันหรือเปล่าต้องไปแอบดูแล้วกันครับ
นี่กลัว spoil มากกลัวหลุดมากเลยแบบถนอม
เออว่าหลุดเหรอ
<laughs> พยายามอยู่พยายามอยู่พยายาม
คำตอบ
เออแต่ว่าในไพลง
อยู่
pilot ภาพสีเสียงอะไรมันคือสวยงามน่าดูมากอะไรอย่างนี้เนาะเออ
ครับ ภาพสวยมากภาพสวยมากอยากให้ทุกคนได้ดูกันครับ
เออของเราที่จริงมันจะมีความพีคความอะไรอยู่ในเรื่องนี้ครับกันยังไงครับ
ด้วยครับแล้วก็ด้วย character ในเรื่องของน็อตเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีอะไรที่แบบทุกคนน่าจะ
อืม
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์แน่ๆเพราะว่าเป็น character ใหม่ที่น็อตไม่เคยเล่นด้วยครับ
เออเป็น
เราพอจะบอก spoil อะไรสำหรับแค่ตัวเราได้
ประมาณเออ
อ่าบท
ไหม หรือว่าเราเป็นตัวละครลับ
เป็นตัวละครลับด้วยแล้วก็บทใช้คำว่าน่ารักด้วย
เอ้
น่ารักมีความออกมาทุกคนจะต้องแบบว่าเฮ้ยน่ารัก
ย อ่ะตกลงนี่คือหนังสยองขวัญหรือเปล่า
ยังใจเราเยอะต้องกัน
เป็นหนังสยองขวัญแต่มีความน่ารักที่ตัวเรา
อ่า
อ่
เออ
คนอะไรอวยตัวเองเนี่ย
เออแต่มันเป็นซีรีส์แบบเหมือนยูริซีรีส์ผีเนาะอย่างนี้เราทำเติมเต็มอะไรยังไงกับของเราต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ อ๋อก็เป็นแบบเป็นส่วนที่มาทำให้ตัวละครมันครบขึ้น
อ๋อ
ด้วยครับ
เรามาเบรกเหรอคะเรามาเบรกความสยองขวัญนั้น
เลขหรืออะไรยังไงของ
ด้วย มีเป็นความน่ารักนิดนึงครับ
มันจะเป็นความน่ารักแบบไหนเป็นแบบว่าความเขาเรียกอะไรนะความอ่อนต่อโลกหรือว่าความแบบ
เป็นความน่ารักที่เราเลยครับเราเนี่ยแหละคือความน่ารักของโลกนี้
ยังไงสิ ยังไม่มีใครเห็นนะ
ยังไม่มีใครไม่
นี
บทเนี้ย
ได้หรอ่
ยังไม่เคยเห็นน็อตแบบน่ารักนะ
<laughs> โอ้ใช่
เออ
เราต้องแบบว่าเชิญชวนเห็นไหมว่าน่ารักสไตล์
ครับ ใช่
น่ารักสไตล์เรายังไง
น็อตยังไง
ปกติที่เล่นมาก็จะเป็นแบบว่าเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
เออ
character จะแบบน่ารักใช้คำว่าน่ารักเลยครับ
เออแต่ขอท่าน่ารักหน่อยสิจะได้แบบรู้ว่าน่ารักจริง เออ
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 มีอีกท่าไหมอีกท่าไหมขอ
น่ารัก
นี่
น่ารักอีกรอบ
ตัวข้างหลังคอมเมนต์แล้วนะ
ขอน่ารักอีกรอบได้ไหมขอน่ารักอีกรอบ
<laughs> โอเคเป็นแบบ
เออ เออแสดงว่าเรื่องนี้รับบทเป็นแมว
อ๋อ
ไม่ใช่
เออ
อ่าฮะเราต้องแบบว่า
<laughs> โอเคครับ
ยังความ
ปรับตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆคนจะติดภาพความเท่ของเรา
โอ้จริงๆแล้ว ก็เล่นเป็นตัวเองมากขึ้นครับ
อืม
เพราะว่าถ้าทุกคนที่รู้จักแล้วเนี่ยน็อตเป็นคนที่นิสัย ค่อนข้างแบ๊ว
อ่า
แบบว่าภายนอกอาจจะดูแบบว่า
โอ้ยนี่คนอื่นไม่รู้ เลยนะเนี่ย
เออ
โอ้ใช่หลายหลายคนก็บอกว่าแบบพอดูในสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยครับจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเท่ผู้ชายคนนี้เท่หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าได้รู้จักแล้วจะบอกว่าเออติงตองเราเป็นคนติงตองคนหนึ่ง
มาครั้งนี้มาเพื่อลบภาพความเท่น่ะ
ใช่รอบนี้ขอมาติงตองน่ารัก
หลังจากนี้คนจะไม่แบบว่าเป็นพี่น็อตแบบ cool แล้วไม่ใช่คน cool แล้ว
แต่ก็ยังอยาก cool อยู่นะ
เออแล้วเราอยากจะเป็นคน
<laughs> เอาไงดี
cool หรืออยากจะเป็นคน cute
เอ้ยอยากเป็นทั้งสองอย่างเลยได้ไหมครับ
อ่าไอ้เรื่องนี้ได้เห็นทั้งสองอย่างไหม
ทั้ง cool ทั้ง cute ไปเลยแล้วกัน เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
อ่า
เออ อย่างความหลอนหรืออะไรอย่างนี้หลายคนบอกว่าพอมันเป็นหนังผีของเราจะมีขนาดไหนอะไรประมาณนี้
อ่า
เออหลอนสยองน่ากลัวแต่ที่ดู teaser แล้ว
ความสยองของเราเรื่องนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากครับใช้ไปทางน่ารักอย่างที่บอกมากกว่า
เออ เออ
อ่า
พยายามบอกว่ากบปีกเออ
เออ ความเออ
ไม่แล้วคือ
ไม่ยอมหลุด
เราอ่ะมาเบรกตรงนี้แล้วอ่ะเราเป็นคนกลัวหรือว่าเราเป็นคนตามล่า คือตัวละครลับอะชอบมาแบบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมาเป็น
อ่า
เอ๊ะหรือว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่วิ่งต้อนใกล้ๆไฟเราตอนสุดท้ายไหม
แนวโหมดนี เออยังไงซิ
ตอนนั้นไหม
เราวิ่งไหมเหรอก็มีตอนที่เราวิ่งด้วย
เออ อ๋อ
วิ่งล่างหรือเปล่า
เธออยู่ในนั้นเหรอ
แล้วก็มีตอนที่เราหยุดด้วย
อ๋ออยู่ในตอน
กระโดดก็มี
อ๋อ
อ่า
เออเพราะพี่ซูมดูแล้วก็ไม่เห็นหน้าชัดไง
ซูมดู
เฮ้ยได้เร่งแสงขึ้นหรือเปล่า
ในไพลอตอ่ะ ไม่มันมืดเธออืมไม่แน่ใจ
อ๋อมันมืด <laughs> ครับ
เออ
แต่ถ้าดูดีๆเห็นแน่นอนใช่ไหม
เห็นในไพลอตเหรอครับไม่เห็นครับ
เออ
ไม่เห็นยัง
อ๋อ
ใช่นั่งอยู่หลัง
ไม่ออกก็คือตัวละคร
มันมืด
กล้อง
ลับ
เออแล้วเราพอมาเล่นซีรีส์แบบพวก
ลับสุด
<laughs> ครับ
ยูริอะไรเงี้ยมันมีความเชื่อหรืออะไรอย่างงี้ไหมเนาะกับเรื่องพวกนี้เออบางคนบอกว่าเชื่อนะกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆเห็นพอจริงๆพอเห็นจากใน
มีไหมความ
location เริ่มรู้สึกว่าเออ
อ่า
นักเริ่มมีความน่ากลัวนิดนึงแล้วก็แบบ อาจจะต้องเตรียมตัวด้วยแบบว่าก็พยายามที่จะ ไม่ทำอะไรพิเรนมากๆดีกว่าครับ
อื ม มีเจอดีหรืออะไรในกองอย่างนี้ไหมหรือ
อ่ะยังไม่ได้ไปแต่ว่าหวังว่าจะไม่เจออะไรดีกว่า
ๆนึกว่าบอกว่าจะเจอ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเวลาเรามักจะได้ยินเนอะเวลาแบบกองหนังซีรีส์ที่เป็นแบบเกี่ยวกับสยองขวัญเนี่ยมักจะมีเรื่องเล่า
แล้ว ใช่มันมี ใช่ว่าอย่างไรอืม
แล้วเราก็ฟังมาเยอะด้วย
เออต้องเตรียม
แต่เราเป็นคนกลัวไหม
เออกลัวพวกนี้ไหม
เป็นคน ไม่กลัวแต่ไม่ขอเจอ
อ่าไม่ท้าทาย
อ๋อ
ไม่เอาดีกว่าครับ
ไม่ท้าทายไม่เอาเลยต้องพกอะไรไปเผื่อไหมว่าเออมันอาจจะแบบนี้นะเพราะสัมผัสที่เราชัดเจนเราก็ไม่รู้นะว่า
อาจจะต้องเตรียมใจดีกว่าแล้วก็พยายามเตรียมคนรอบข้างถ้าเจอขอเจอพร้อมๆกันไม่อยากเจอคนเดียว
มาทางไหน
มันจะพบกัน
พร้อมกันเหรอ
จะได้เฉลี่ยเฉลี่ย
ขอให้มีเพื่อนๆด้วย
เป็นกลุ่มจะได้เฉลี่ยกัน
จะได้เฉลี่ยเฉลี่ยอ๋อจะเฉลี่ยกันไป
เฉลี่ยเฉลี่ยกันตกใจเผื่อเวลาจังหวะวิ่งเนี่ยเขาจะได้ไปตามคนอื่น
เอ่
อาจจะไม่ได้ตามเรา
อันนี้คือวางแผนไว้แล้ว
วางแผนไปแล้วแอบสกัดขาเพื่อนนิดนึง
วิ่งนำ
เออ
เออ
อืม
อันนี้เรียกว่าพร้อมก่อนที่จะแบบว่าเข้าซีนอีกนะถูกไหม
<laughs> เตรียมตัวเตรียมตัว
เอ่อ อ่ะ
ฝากหน่อย
ฝากดีกว่าค่ะเออติดตามเรื่องของเรา
อ่ะฝากหน่อยฝาก
ก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับซีรีส์ RUNAWAY ครับเป็นหนังยูริแนวใหม่ด้วยที่เป็นสยองขวัญนะครับก็น่าจะมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ตื่นเต้นกับเรื่องนี้แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณพี่น็อตคร
ขอบคุณครั
บขอบัคุณครับคุณเจอถ่ายรูปนะครับ
บ
อ่ะกดเลยกดเลย ต้น